ผู้อำนวยการโรงเรียนตราดตราคากุลออกมาชี้แจงกรณีเด็กนักเรียนเข้าพื้นที่จังหวัดระยองบอกผู้ปกครองชาวตราดไม่ต้องกังวลเด็กเสี่ยงน้อย และจับอดีตทหารซดเหล้าขับรถก่อกวนเฉี่ยวชนตัวเมืองตราดหลังตำรวจตามจับนานสี่วัน จังหวัดตราดเตรียมป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยในช่วงฤดูฝน ผู้อำนวยการโรงเรียนตราดตราคาคุณออกมาชี้แจงกรณีเด็กนักเรียนเข้าพื้นที่จังหวัดระยองบอกผู้ปกครองชาวตราดไม่ต้องกังวลเด็กเสี่ยงน้อยไม่ต้องกักตัวเพียงให้ดูแลในบ้านพบเด็กสุขภาพดีผู้ปกครองช่วยเหลือแนะนำขอบคุณจังหวัดและสาธารณสุขหลังจากที่มีเด็กนักเรียนของโรงเรียนตราดตราการคุณเดินทางไปจังหวัดระยองจำนวนสี่คนในช่วงวันที่ หกถึงสิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และมีเด็กนักเรียนหนึ่งคนที่มีไทม์ไลน์ใกล้เคียงกับผู้ที่เข้าพักและเข้าไปซื้อสินค้าในห้างแหลมทองและเมื่อเกิดข่าวแพร่ออกไปว่าทหารอียิปต์คนที่เดินทางมาเที่ยวห้างแหลมทองติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ทำให้เด็กนักเรียนคนดังกล่าวต้องหยุดเรียนเพื่อดูอาการเป็นเวลา สิบสี่ วันนั้นเช้าวันนี้ที่หน้าโรงเรียนตราดตราการคุณผู้ปกครองและนักเรียนเดินทางมาเรียนตามปกติท่ามกลางมาตรการเฝ้าระวังที่โรงเรียนปฏิบัติตั้งแต่ต้นแล้วทั้งในเรื่องการตรวจวัดอุณหภูมิและการให้นักเรียนสวมหน้ากากอนามัยทุกคนอย่างไรก็ตามหลังจากเกิดปัญหาขึ้นทำให้ทางโรงเรียนได้เพิ่มความเข้มงวดมากขึ้นนายพิริยะเอกปิยกุลผู้อำนวยการโรงเรียนตราดตราการคุณได้เปิดเผยว่านับจากได้รับการรายงานว่านักเรียนของโรงเรียนได้เดินทางไปจังหวัดระยองและเข้าไปในห้างสรรพสินค้ามีไทม์ไลน์ใกล้เคียงกับทหารอียิปต์ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รวมทั้งได้รับแจ้งจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระยองให้ตรวจสอบนักเรียนคนดังกล่าวซึ่งทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาร่วมให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาตรวจไทม์ไลน์การเดินทางไปของนักเรียนอย่างละเอียดแล้วพบว่าน้องมีความเสี่ยงต่ำที่จะติดเชื้อเพราะไม่มีการสัมผัสโดยตรงจึงไม่น่าเป็นห่วงและทางสาธารณสุขจะแนะนำให้พักที่บ้านเพื่อดูอาการ สิบสี่ วันแต่ไม่ได้กักตัวส่วนในรายอื่นๆที่น้องเรียนในห้องเรียนเดียวกันครึ่งห้องก็ได้เดินทางมาเรียนตามปกติได้ล่าสุดเมื่อเช้าวันนี้ทางคณะครูที่ปรึกษาและครูที่ดูแลได้วิดีโอคอลคุยกับน้องเพื่อพูดคุยและขอทราบเรื่องสุขภาพร่างกายพบว่าน้องมีกำลังใจดีร่าเริงและผู้ปกครองการดูแลน้องดูแลน้องอย่างดีและให้กำลังใจ ซึ่งมาตรการที่สาธารณสุขจังหวัดตราดก็คือไม่จำเป็นต้องให้นักเรียนร่วมห้องรวมทั้งชั้นเรียนหยุดเรียนเพราะไม่ได้มีความเสี่ยงในระดับแพร่เชื้อโรคแต่ให้น้องเก็บตัวอยู่บ้านเพื่อดูอาการเท่านั้นขณะเดียวกันทางโรงเรียนก็มีมาตรการที่ทำตามปกติก็ได้เพิ่มมาตรการเข้มงวดมากขึ้นเท่านั้นผู้อำนวยการโรงเรียนตราดตระการคุณกล่าวว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดและได้รับคำแนะนำจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดอย่างดีทำให้สถานการณ์ความน่าเป็นห่วงทั้งหมดได้ยุติหมดแล้วและทางโรงเรียนได้ทำเอกสารประกาศของโรงเรียนชี้แจงถึงปัญหาและการกระทำมาตรการทั้งหมดออกมาแล้วจึงให้ทางผู้ปกครองและชาวตราดมั่นใจเชื่อใจในมาตรการการเอาใจใส่ดูแลของครูอาจารย์ทั้งหมดในการดูแลนักเรียนทุกคนอย่างดีขณะที่นางสาวสุภาพรเอิบสภาพรองผู้อำนวยการโรงเรียนตราดตระการคุณกล่าวว่าอยากจะชี้แจงว่าจากการได้มีการติดตามสถานการณ์ของน้องที่เดินทางไประยองในเช้าวันนี้น้องมีกำลังใจดีสุขภาพจิตดีร่าเริงตอบโต้ได้ดีและไม่มีไข้รวมทั้งผู้ปกครองของน้องเอาใจใส่อย่างดีครูจึงได้แนะนำไม่ต้องไปกังวลกับข่าวสารที่เกิดขึ้นส่วนเรื่องการเรียนจะมีครูดูแลในเรื่องการเรียนอย่างใกล้ชิดทั้งนี้นักเรียนโรงเรียนตราดตระการคุณเดินทางไปจังหวัดระยองรวมสี่คนแต่เดินทางไปคนละวันตั้งแต่วันที่หกกรกฎาคมถึงแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามแต่ไปทีละคนและไปที่ห้างโลตัสจึงถูกตรวจสอบแต่ทุกคนไม่ได้เดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงเพียงแต่เดินทางไปในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองเท่านั้น ไล่จับอดีตทหารซดเหล้าขับรถก่อกวนเฉี่ยวชนตัวเมืองตราดหลังตำรวจตามจับนานสี่วันเจ้าตัวเผยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าตำรวจจับเป่าแอลกอฮอล์เกินกฎหมายกำหนดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดพร้อมกำลังตำรวจสายตรวจจำนวนสิบนายติดตามไล่จับกลุ่มรถเก๋งโตโยต้าหมายเลขทะเบียนกขสามห้าหนึ่งแปดตราดซึ่งเป็นรถต้องสงสัยที่เจ้าที่ตำรวจติดตามมานานกว่าสี่วันหลังขับรถก่อกวนเฉี่ยวชนรถยนต์ทั่วเมืองตราดโดยเจ้าที่ตำรวจได้ไล่ติดตามมาตั้งแต่ตลาดเทศบาลเมืองตราดและเข้าจับกลุ่มได้ที่หน้าร้านเต้นรถยูเทิร์นรวมระยะทางหกกิโลเมตรซึ่งระหว่างการติดตามเข้าจับกลุ่มตำรวจมีข้อมูลว่าคนขับรถเป็นทหารและมีอาวุธปืนอยู่ในรถหลังจากเจ้าที่ตำรวจแสดงตัวเข้าจับกลุ่มพบว่าคนขับรถไม่มีการขัดขืนแต่อย่างใดและทราบชื่อต่อมาชื่อจ่าสิบตรีณรงค์ฤทธิ์อายุ สี่สิบแปด ปี อดีตทหารกองทัพบกซึ่งอยู่ในอาการเมาสุราจากนั้นได้ตรวจค้นภายในรถเก๋งพบปลอกกระสุน สิบเอ็ด มิลลิเมตรจำนวนหนึ่งปลอกซองปืนจุดสามห้าแปดจำนวนหนึ่งซองและขวดเหล้าป่าอีกหนึ่งขวดอยู่ในรถจากนั้นตำรวจสายตรวจได้นำรถพร้อมจ่าสิบตรีณรงค์ฤทธิ์ไปยังสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดเพื่อดำเนินคดีนายกิติทัศน์ชัยอัดเจ้าของเต็นท์รถยูเทิร์นกล่าวว่าเมื่อวานนี้รถคันนี้ได้ขับเข้าไปที่อ่างเก็บน้ำเขาระงำตอนล่างหรือสะสีเสียดในช่วงเย็นซึ่งเป็นช่วงที่ประชาชนกำลังวิ่งออกกำลังกายจำนวนมากขับรถก่อกวนเปิดกระจกตะโกนเสียงดังโวยวายก่อนที่ชาวบ้านจะแจ้งตำรวจเพื่อเข้ามาตรวจสอบแต่เมื่อมาถึงแล้วรถคันนี้ได้หายไปกระทั่งวันนี้ถูกตำรวจจับได้และสบายใจขึ้นที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มได้ส่วนที่สถานีตำรวจภูธรเมืองตราดตำรวจได้ให้จ่าสิบตรีณรงค์ฤทธิ์รัตนวานเป่าวัดแอลกอฮอล์พบว่าปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์จึงตั้งข้อหาเมาแล้วขับในข้อหาแรกไว้ก่อนส่วนการขับขี่รถเฉี่ยวชนผู้อื่นนั้นเบื้องต้นตรวจสอบพบว่ามีจำนวนสองคันที่เสียหายขณะที่จ่าสิบตรีณรงค์ฤทธิ์ให้การกับตำรวจเบื้องต้นว่าตนเองลาออกจากการเป็นทหารมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยก่อนที่จะลาออกนั้นได้อาศัยอยู่ในค่ายทหารแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีเมื่อลาออกมาแล้วมีความเครียดและป่วยเป็นโรคซึมเศร้าต้องทานยาตามที่หมอให้มาตลอดซึ่งเรื่องนี้สามารถเช็คประวัติตนเองได้ที่โรงพยาบาลตราดส่วนปลอกกระสุนปืนนั้นตนเองเก็บมาจากสนามยิงปืนห้วยแร้งติดตัวไว้เท่านั้นส่วนซองปืนเป็นซองของพ่อโดยปืนจำนำไว้ที่จังหวัดชลบุรีและสาเหตุที่กินเหล้าแล้วขับรถนั้นเกิดจากความเครียดด้านตำรวจชุดจับกุมระบุว่าได้ติดตามจ่าสิบตรีณรงค์ฤทธิ์มาสี่วันแล้วหลังก่อเหตุขับรถก่อกวนตะโกนโวยวายไปทั่วเมืองตราดทั้งร้านอาหารทั้งสถานที่ราชการซึ่งตำรวจเองก็ติดตามมาตลอดแต่พอมาถึงจุดที่รับแจ้งจ่าสิบตรีณรงค์ฤทธิ์ก็ขับรถหายไปแล้วและไม่สามารถติดตามได้จนกระทั่งวันนี้ก็จับกุมได้สำเร็จอย่างไรก็ตามระหว่างที่เจ้าที่ตำรวจจับกุมนั้นปรากฏว่ามีอาขี่รถจักรยานยนต์กำลังพาหลานกลับบ้านหลังเดินทางไปรับที่โรงเรียนหันมามองเหตุการณ์ทำให้รถเสียหลักตกคูน้ำทั้งรถทั้งคนทำให้ทั้งอาทั้งหลานบาดเจ็บทำให้ตำรวจต้องเข้าช่วยเหลือพร้อมแจ้งเจ้าที่กู้ภัยมารับตัวส่งโรงพยาบาลตราด
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
จังหวัดตราดเตรียมป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยในช่วงฤดูฝน เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายบรรจง โพธิวงศ์ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดเปิดเผยว่าตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาการเตรียมความพร้อมที่มักเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนในปีนี้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดได้เตรียมป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยจังหวัดตราดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยได้มีการสำรวจพื้นที่เสี่ยงภัยจากปัญหาอุทกภัยย้อนหลัง สาม ปี พบว่าพื้นที่อุทกภัยที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษประกอบด้วยอำเภอบ่อไร่ อำเภอหนองบอน ตำบลช้างทูน ตำบลบ่อพลอย ตำบลนนทรี ตำบลด่านชมพล เนื่องจากเป็นพื้นที่ต้นน้ำติดกับเทือกเขาบรรทัด และจังหวัดจันทบุรี อำเภอเขาสมิงได้แก่ ตำบลเขาสมิง ตำบลแสนตุ้ง ตำบลทุ่งนนทรี ตำบลสตอ ตำบลวังตะเคียน ตำบลเทพนิมิตร และตำบลประณีต เนื่องจากเป็นพื้นที่กลางน้ำที่ลุ่มและรับน้ำจากเขื่อนคีรีธาน แม่น้ำเวลุ จังหวัดจันทบุรี และรับน้ำจากอำเภอบ่อไร่ ซึ่งเป็นพื้นที่ต้นน้ำของจังหวัดตราด อำเภอเมืองตราด ได้แก่ ตำบลท่ากลุ่ม ตำบลห้วยแร้ง เป็นพื้นที่ต้นน้ำรับน้ำจากเทือกเขาบรรทัด ตำบลท่าพริก ตำบลวังกระแจะ ตำบลหนองเสม็ด และเขตเทศบาลเมืองตราด ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่ม เป็นพื้นที่รับน้ำ และเป็นพื้นที่ปลายน้ำ ก่อนไหลลงสู่ทะเลอ่าวไทย ส่วนการสำรวจพบว่าทั้งเจ็ดอำเภอเป็นพื้นที่เสี่ยงวาตภัยในช่วงฤดูมรสุม ส่วนพื้นที่ดินโคลนถล่มได้แก่พื้นที่อำเภอเกาะช้าง อำเภอบ่อไร่ อำเภอคลองใหญ่ ทั้งนี้ในการบริหารจัดการความเสี่ยง ได้มีการจัดตั้งกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราด โดยมีการปรับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ปัญหาดังกล่าว โดยมีศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ทั้งในระดับจังหวัดระดับอำเภอ ในกรณีเกิดปัญหาอุทกภัยวาตภัย และดินโคลนถล่มโดยมีการแบ่งมอบภารกิจในพื้นที่ต่างๆ กำหนดภารกิจวิธีป้องกันและหน่วยงานที่เข้าเตรียมความพร้อมบุคลากร วัสดุครุภัณฑ์ตลอดจนเจ้าที่เฝ้าระวังติดตามสภาพอากาศ และสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมกันนี้ได้มีการแจ้งให้ทุกอำเภอและทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเตรียมความพร้อมด้านต่างๆ ทั้งเครื่องมือเครื่องจักรการเฝ้าระวังเพื่อแจ้งเตือนประชาชนในกรณีที่มีความเสี่ยงในการเกิดภัยพิบัติในช่วงฤดูฝนปีนี้
ทำราวตากผ้าว่าทำยังไงจะตากในร่มได้เยอะๆก็เลยตีตารางเพราะเราจะตากแบบผืนเล็กๆในนี้ผืนใหญ่ๆก็ตากข้างนอกได้ นะก็มีเชือกเหลืออยู่ก็เลยลองมาทำเป็นอุปกรณ์การสอนนิดนึงโยมว่าคนที่ฆ่าตัวตายเนี่ยเอาหัวมุดเข้าไปในเนี้ย เราไม่รู้นะโยมว่าคนที่คิดคิดจะฆ่าตัวตายเนี่ยเขาคิดอะไรในช่วงอารมณ์นั้นนะเพราะเราก็ไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อน แต่อยากจะบอกว่าโยมอย่าทำเลย นะอย่าทำเลยคือบางที อารมณ์แบบเนี้ย มันเป็นลักษณะการคิดวนเนี่ยวนวนวนซ้ำๆฉันจะฆ่าตัวตายฉันไม่มีทางออกฉันไม่มีทางออกฉันไม่มีทางออกฉันจะออกทางนี้ ออกทางนี้อาตมาก็ลองมามายืนนึกนะว่า แล้วมันใช่ทางออกจริงๆไหมเนี่ยลองเอามือใส่เข้าไปในโยมลองยกตัวอย่างว่า มัน มันไม่ใช่ทางออกสิมันเลยกลายเป็นทางเข้าเนี่ยก็เลยทำให้มันติดแงกติดหนึบอยู่อย่างนี้ ติดจริงๆนะโยม ติดแล้วตัวเองก็ติดด้วยคือติดในอารมณ์นั้นก่อนตายเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสยืนยันนะโยมว่าจิตเตสังกิลิเถทุกขติปาติกังขาเมื่อจิตเศร้าหมองก็ไปสู่ทุกขติก่อนตายเนี่ยจิตคงจะเศร้าหมองแน่ๆไม่มีใครรักฉันเลยเขาทิ้งฉันทำไมฉันหาทางออกไม่ได้ฉันเศรษฐกิจมันแย่ คงจะเป็นทุกข์มากเลยโยมก่อนตายเนี่ยนะแล้วก็มาติดอยู่อย่างเงี้ย แล้วพาคนอื่นไปติดด้วยสินะลองใส่สองมือมันเหมือนกับคนอื่นเนี่ยพาคนอื่นไปติดด้วยโถลูกฉันฆ่าตัวตายนะเนี่ยนะพี่สาวฉันฆ่าตัวตายน้องสาวฉันฆ่าตัวตายเพื่อนฉันฆ่าตัวตายพาคนอื่นติดไปด้วยพอคนอื่นไปงานศพใครที่เขาตายกันแบบตายแบบดีๆอ่ะ โอ้นี่พี่สาวฉันไม่ได้ตายแบบนี้พี่สาวฉันฆ่าตัวตายคือเขาก็จะติดกับเราไปด้วย แล้วเมื่อตายไปแล้วก็ไปสู่ทุกขติเนี่ยคำว่าทุกขตินี่ก็มีนรกเป็นเบื้องต้นนะนะนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน นะแล้วการที่จะไปฆ่าตัวตายซ้ำๆในโยมในเรื่องนี้อาตมาเคยพูดไว้แล้ววันนี้เห็นเชือกก็เลยพูดซ้ำอีกที นะว่าการที่จะไปเกิดแล้วจิตมันยังเป็นลักษณะของจิตที่เคยทำแบบนี้มาก่อนเนี่ยแล้วพอไปเกิดใหม่ มันก็ยังมีเชื้อของความทรงจำที่มันยังพอสะกิดสะกิดใจแล้วมันจะเป็นเหตุให้อาจจะจูงใจให้ทำแบบนี้อีก นะจริงๆโยมวันนี้นะไม่ได้พูดแรงเพื่อให้ใคร ให้ใครแบบว่าเอ่อยังไงหรอกนะแต่ต้องการว่า อย่าเอาหัวเข้าไปในช่องนี้นะโยมหรือว่าอย่าเอามีดไปปาดคอนะโยมอย่าไปทำอะไรที่มันจะให้ตัวเองตายเนี่ยกว่าจะเกิดมาเป็นคนขนาดนี้มันยากมากนะพ่อแม่เลี้ยงดูฟูมฟักทนุถนอม วันนี้ นะไม่ไหวจริงๆโยมสวดมนต์สวดมนต์นะเอามือสวดมนต์เนี่ยแต่ไม่ต้องไปเข้ามันหรอกไม่ต้องไปเข้าแบบนี้สวดมนต์ นะตั้งจิตสาธยายธรรมะของพระพุทธเจ้าเจริญสติเจริญสมาธิแล้วใครที่เวลาพอคนจะฆ่าตัวตายมาเล่าอะไรให้ฟังกำลังเครียดกำลังอะไรเราตั้งหน้าตั้งตาฟังเชื่อมประโยคให้เขานิดนึงอ๋อเหรออืมอืมอืมมีอะไรพี่ช่วยบ้างน้องมีอะไรพี่ช่วยบ้างไหมน้องนั่นนี่นั่นเชื่อมประโยคให้เขาคายออกมาคายพิษออกมาเพราะพิษมันอยู่ในตัวเขาเยอะพอพิษอยู่ในตัวมากปั๊บเนี่ยนะให้เขาคายพิษออกมาคายพิษออกมา แต่เราก็เชื่อว่าทุกคนก็มีพิษอยู่ในตัวหมดแหละคือมีความทุกข์อยู่แต่มันเหมือนกับพิษงูที่มันอยู่ในตัวงูทำไมงูมันไม่ตาย มันไม่ตายเพราะพิษของมันคนบางคนเขาไม่ตายเพราะความทุกข์ในใจเพราะมีวิธีในการบริหารจัดการแต่ถ้าคนที่กำลังคิดจะทำอะไรที่ไม่ดีไม่ดีช่วยกันนะโยมนะให้เขามาเล่าให้เราฟังหาวิธีให้เขาระบายแล้วสร้างความเข้าใจว่าฉันเข้าใจคุณนะ เข้าใจคุณจริงๆอย่าเข้าเลยนะโยมช่องเนี้ยพาคนอื่นติดไปด้วยเนี่ยแงกงอมแงมอยู่อย่างเงี้ย ไม่ไหวนี่แค่นี้ยังเจ็บข้อมือแล้วนะโยมเนี่ย นั้นช่วยกันนะโยมนะอย่าให้ชีวิตต้องไปแบบนี้เลย สงสารตัวเองแล้วก็สงสารคนที่อยู่รอบตัวเรายังมีคนที่อยากเห็นเรา อยู่ร่วมกับเขาจนแก่จนเฒ่าจริงๆยังไงทุกคนตายหมดแน่นอนแต่ ไม่อยากให้ใครตายแบบนี้ แล้วก็ไปติดอยู่แบบนี้ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเป็นทุกข์มากจริงๆเจริญพรนะโยมนะกับเชือกวันนี้ที่พอเป็นอุปกรณ์สอนทำได้แต่จริงๆก็กำลังมัดเชือกตรงนี้อยู่นะเดี๋ยวจะได้ทำต่ออีกนิดนึง นะขอเจริญพรช่องนี้ไม่ใช่ทางออกแต่เป็นทางเข้า ติดแล้ว ยาวจริงๆเจริญพร